สวัสดีครับ วันนี้ ผมพา Casio Edifice อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ตัวนี้ อันนี้เป็นสภาพ ใหม่แค่ลองใส่เหมือนเดิมนะครับ ไร้ริ้วรอย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทุกจุดนะฮะ นะฮะเดี๋ยวลอกพลาสติกออกก่อน รุ่นนี้สวย สวยมาก ขอบ bezel ดำ หน้าปัดดำ แล้วก็ดีไซน์สปอร์ต นี่ครับ จะเป็นรหัส อี เอฟ วี ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้ โมดูลเครื่องก็คือ ห้าสี่เจ็ดเก้า นะครับ เป็นรหัสเครื่องนะฮะตัวนี้ คุณสมบัติก็ ทำอะไรได้หลายอย่าง จับเวลานะครับ เดินหน้าจับเวลาถอยหลังได้ มี World Time นะครับ World Time สามสิบ กว่าเมืองนะครับ แล้วก็เนี่ย Countdown Timer คือจับเวลาถอยหลัง ตั้งปลุกได้ สาม เวลานะฮะตัวนี้ three alarm Telememo นี่บันทึกเบอร์โทรศัพท์ได้ สามสิบ เบอร์นะฮะ สามสิบ เลข กันน้ำ ร้อย เมตร ตัวนี้แล้วก็ตัวเรือนกับสายนี่เป็น stainless steel นะครับ เป็น chronograph นะครับ แล้วสิบที่สำคัญตัวนี้ สิบ ปี battery life นะครับ ก็จะเขียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ten year battery นะครับ อันนี้ เหลือๆยังใช้ได้หลายหลายปีเลยนะครับ เพราะว่า เครื่องนี้เดี๋ยวผมให้ดู ใบเครื่องนี้เครื่องนี้ซื้อเมื่อตอนปีหกสาม ปลายปีหกสามเนี่ยฮะ พฤศจิกา หกสามนะฮะ นะหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดเพิ่งสี่ปียังใช้ได้อีกหกปีสบายๆนะฮะไม่ต้องเปลี่ยน แบตเตอรี่เลยนะครับ เป็นแบตแบบสิบปีคุ้มๆนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผม ไล่ให้ดูทุกจุด นี่ครับ ยังไม่ผ่านการใส่หรือใช้งานนะครับ แค่ลองใส่เฉยๆ มีรอยมืออะไรบ้างเดี๋ยวผมเช็ด เช็ดให้หมดนะฮะพวกนี้ เนี่ยให้ดู ใสๆ ใสๆเลยนะครับ ตัวสายและตัวเรือนเป็นสแตนเลส สามหนึ่งหก แอล เกรดพรีเมียมของ Casio นะครับ ก็มีสติกเกอร์รับประกันของ ซี เอ็ม จี นะครับ ฝาหลังตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นขัดกึ่งมันกึ่งด้านแล้วทำแบบเรียบเรียบเนียนนะครับ แนบกับตัวนาฬิกาไปเลยนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเอ่อการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะบอกเอ่อวันนะครับ วันพุธแล้วก็เดือนสองวันที่ห้านะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะปรับให้ให้เป็นบอกเวลาก็ปรับได้นะครับนะครับ เป็นบ่ายบ่ายโมงแปดนาทีเท่าเท่าเข็มหลักนะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากจะปรับดูวันที่หรือดูเวลานะครับ หรือจะดูเวลาที่เข็มตรงนี้เป็นวันที่ก็ได้ก็สะดวกนะฮะ อันนี้โหมดโหมดต่างๆก็ไล่ดูที่นี่ เนี่ย tel tel นี่คือโทรศัพท์ครับ บันทึกเบอร์ได้ปุ่มทางขวาบนล่างเนี่ยไว้สำหรับเขียนตัวเลขแล้วก็เขียนตัวอักษรนะครับนะครับนะครับ อันนี้โหมด world time สามสิบแปดเมืองอ่ะเราจะปรับไปเมืองไหนก็ได้ อันนี้สะดวกเวลาเราไปต่างประเทศนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศตรงเนี้ย timer เอช เอส นี่ไว้สำหรับเซตเข็ม พอเข้า เอช เอส แล้วกดตัวนี้ค้างไว้ เลขทั้งหมดจะกระพริบ แล้วก็กดตัวเนี้ยสำหรับหมุนเข็ม แต่ตอนนี้ผมตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ต้องตั้งใหม่นะฮะ ผมตั้งเวลาไว้ให้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ง่ายฮะ ใช้ง่าย ตัวนี้ดีไซน์สวยมากนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ รุ่นนี้ไม่มีไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ แอล อี ดี แต่ว่าเป็นเหตุผลที่ว่าเขาต้องการประหยัดแบตนะฮะ เพื่อให้ใช้ได้ สิบ ปีแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่มีไฟ แต่เราใช้ดูกลางวันได้ครับ เพราะกลางคืนมันจะมีพรายน้ำ เดี๋ยวผมทำให้ดู กลางคืนมันจะมีพรายน้ำ เราใช้พรายน้ำได้เดี๋ยวเอาไฟส่องให้ดูครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูตอนคืนอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยจะเห็นเขียวๆเนี่ยเป็นพรายน้ำนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ